สวัสดีหลานๆ วันนี้ลุงก๊วยจะมาสอนขั้นตอนการติดตั้ง DHCP Server บน FreeBSD 6.2 ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเอาตัว install DHCP เนี่ยเข้าไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เราก่อน ลุงก๊วยจะใช้วิธีการเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปเนี่ย ลุงก๊วยจะใช้คำสั่งเมาส์เนี่ยในการเชื่อมต่อระหว่างแฟลชไดรฟ์กับเซิร์ฟเวอร์ คำสั่งเมาส์เนี่ยเป็นคำสั่งที่เชื่อมต่อ ก็พิมพ์ตามลุงก๊วยเลยก็แล้วกัน โอเค แสดงว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ลอง cd เข้าไปดูในโฟลเดอร์ของมันสิ ลอง ls ดู เราจะเห็นไฟล์ dhcp 3.0.5 เนี่ย อยู่ในแฟลชไดรฟ์เรา ให้เราทำการ copy มัน copy มันมาไว้ในเครื่องเราเลย copy มาตาม path นี้เลยนะ หลานๆ พิมพ์ตามลุงก๊วยเลยก็ได้ โอเค copy เรียบร้อยแล้ว ลอง cd เข้าไปดูมันซิว่ามันมีไฟล์อยู่หรือเปล่า ตาม path ที่ลุงก๊วยพิมพ์เลยแล้วกัน ลอง ls ดู เราจะเห็น make file อยู่ เราก็ใช้คำสั่ง make install มันซะ เพื่อทำการ install มัน เราก็จะเห็นออปชันต่างๆ ที่ต้องการลงเนี่ย เราจะเลือกลงอะไรก็ได้ แต่เขากำหนดมาให้4อย่าง เราก็ไม่ต้องเลือกอะไร เราก็เลือกมัน4อย่างเนี่ยแหละ กดแท็บมาแล้วกดโอเคเลย รอมันติดตั้งจนเสร็จนะหลานๆนะ ใช้เวลานิดหน่อย โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้ว แต่ยังไม่เสร็จ ขอเคลียร์หน้าจอก่อน ต่อมาเนี่ย เราจะเพิ่มข้อความบางอย่างเนี่ยลงไปในไฟล์ที่มีชื่อว่า dhcpd.conf ซึ่งมันอยู่ใน path ที่น้องที่หลานๆเห็นเนี่ย dhcp.conf เพิ่มข้อความมันลงไป แล้วก็ vi มันเข้าไปเลย แก้ไขข้อความ เราจะเจอกับไฟล์ว่างเปล่า เราก็เริ่มลงมือเพิ่มข้อความลงไปเลยแล้วกันนะหลานๆ ตามลุงก๊วยมาเลย Subnet เนี่ย มันคือ Network ID ก็คือ .0 นั่นแหละ คือ Network ID ที่เรากำลังจะแจก ไปให้เครื่อง Client ต่างๆนี่แหละ กำหนด Netmask ให้มันเลย กำหนด Domain Name อันนี้แล้วแต่หลานๆจะตั้งก็แล้วกันนะลุงก๊วยขอตั้งอย่างนี้ก็แล้วกัน หลานๆจะตามลุงก๊วยก็ได้ลุงก๊วยไม่ว่าหรอก ต่อไปเหรอต่อไปก็กำหนด Domain Name Server ลุงก๊วยเนี่ยขอใช้ Domain Name Server เนี่ยเป็น 8.8.8.8 ก็แล้วกัน ที่พึ่งอย่างเดียวเลยเนี่ย พิมพ์ตามลุงก๊วยเลยตรงจุดนี้ โอ้ลุงก๊วยลืม semicolon บรรทัดก่อนอย่าลืมใส่ semicolon ข้างท้ายด้วยนะ ในแต่ละบรรทัดเนี่ย อย่าลืมไม่งั้น error ต่อไปก็กำหนดเราเตอร์ให้มัน ก็คือกำหนด gateway มันลงไป ก็จะเป็นพวก.1ทั้งหลายแหล่นั่นแหละ แล้วแต่เราจะกำหนด ให้มันเป็นอะไรก็ได้ ต่อไปก็กำหนด broadcast มัน ก็ broadcast ก็เป็นตัว.255นั่นแหละนะ ก็เหมือนกันอยู่แล้วแหละก็พิมพ์ตามลุงก๊วยเลย ต่อไปก็จะกำหนด range ให้มัน กำหนด IP ที่เราต้องการแจกเนี่ยตั้งแต่เบอร์เท่าไหร่ถึงเบอร์เท่าไหร่ แล้วแต่หลานๆเลยนี่ ลุงก๊วยขอกำหนดไว้แค่นี้แหละ ประมาณ10กว่าเบอร์ ต่อไปก็จะเป็น default rate time default rate time นี่คือค่าในเวลาเนี่ย ในการแจกจ่าย ใหม่อีกครั้งแจกจ่าย DHCP ใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะเมื่อไหร่ ลุงก๊วยกำหนดเป็น 86,400 วินาทีน่าจะวินาทีนะถ้าลุงก๊วยจำไม่ผิด ส่วน Max Rate Time นี่ลุงก๊วยจำไม่ได้จริงๆขอผ่านแล้วกันเอาเซฟไว้ซะ ออกมาข้างนอก ต่อไปก็สร้างไฟล์ที่มีชื่อว่า dhcpd.late สร้าง โดยใช้คำสั่ง touch ไปไว้ที่ var/db แล้วก็ /dhcp.late เนี่ยเอาไฟล์มันไปไว้ในนี้ สร้างไฟล์มันขึ้นมา แล้วก็กำหนดสิทธิ์ให้มันโดยใช้คำสั่ง change mode 777 กำหนดสิทธิ์ให้มันเต็มที่เลย777เลย กำหนดสิทธิ์ให้มันซะ คำสั่งต่อไปเนี่ยเราจะเป็นการ สั่งให้ DHCP Server เนี่ย สตาร์ทซะ โดยใช้เนี่ยคำสั่งอย่างที่หลานๆเห็นเนี่ย usr/local/sbin แล้วก็ /dhcpd ถ้าเห็นอย่างนี้แสดงว่า สตาร์ทเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าหลานๆพิมพ์ผิดก็ลองย้อนกลับไปแก้ใหม่ก็แล้วกัน ต่อไปเนี่ยเราลอง test ดูซิว่า DHCP Server ของเราเนี่ยถูกต้องหรือไม่แจกจ่ายมาหรือไม่ ก็กำหนดให้มันรับ IP เป็น auto ก็แล้วกัน เพื่อจะได้รู้ว่ามันแจกจ่ายมาหรือเปล่า โอเคไปแล้วก็ปิดมันไป ดูซิมันเชื่อมต่อไหม โอเค connect แล้ว ดูที่มันจะได้ IP เบอร์อะไรออกมา 10.10 โอเคเลย อย่างที่ตั้งไว้เมื่อกี้เลยแสดงว่า DHCP Server เรานี่ทำงานแล้ว ไหนเรา ลอง ping ดูซิ ว่ามันเชื่อมต่อกันจริงๆหรือเปล่า ลอง ping ไปที่เซิร์ฟเวอร์สินะ ping ได้แสดงว่าเชื่อมต่อกันแล้ว ลอง ping ไป gateway ภายนอกที่ทำ NAT ไว้เมื่อกี้สิ โอเคก็ปกติ ping ได้แสดงว่าผ่านแล้ว DHCP Server ต่อไปเนี่ย ขอเคลียร์ก่อนต่อไปเนี่ย ถ้าหลานๆต้องการที่จะ สตาร์ทมันทุกครั้งเวลาเปิดเครื่องเนี่ยเวลาเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ปกติแล้วมันจะไม่สตาร์ทให้นะหลานต้องไปเพิ่มข้อความบางอย่างลงไป เนี่ยเราก็เข้าไปที่ไฟล์ rc.conf เพื่อไปสั่งให้มันสตาร์ททุกครั้งที่ boot start DHCP ทุกครั้งที่บูตไอ้ FreeBSD ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะพิมพ์ข้อความเพิ่มเข้าไปอย่าง ก็ DHCP underscore Enable เท่ากับฟันหนูสองอัน Yes โอเค อย่างนี้แสดงว่าเราสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว ก็เซฟไฟล์มันซะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เป็นอันจบพิธีแล้วหลานๆ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดี